พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
พระกูอยู่ไหนเนี่ยไม่มีโบสถ์ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
พี่ห้าข้อคลิปสั้นนะพี่
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
A B C D กัน1 2 3 4ให้จับคู่1 2 3
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่ป่าวะ
อะไรอ่ะ
ไม่คือผิดแน่เลย
A3 B1 C2 D4
ต้องเฉลย
ไม่คือผมมั่วสองอันท้ายอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เฉลย
พร้อมพง
พร้อมครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้ว คือใครก่อนอ่ะ
เอ้า
ไม่คือใครก่อน
กระต่ายเอชูก่อน
เอ้า
เดี๋ยวดูก่อนว่าใครถูกนะ
เฮ้ย
เอากระต่ายเอผิด
ผิดว่า
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอ้า
ไม่
เมาแล้ว
คือแบบภาพมันไม่ค่อยคุ้นอ่ะ
เฮ้ยกูเมาแล้ว
ถูกต้อง
ผิดว่า ผิดว่าคำตอบที่ถูกคืออะไรอ่ะเฉลยกันไหม
ไม่มีใครได้ตะคิดเลย
ผิดว่าผิดว่า
2 3
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ง่ายเลย
ไป
กระต่ายเอชูก่อนผิด
ผิดว่า
ผิด
เอ้าผิดยังไงอ่ะ
ไม่คือภาพมันผิดได้ไงวะแป๊บนะ
เฮ้ย
ผิด
กินหมดแล้วซีสะ
สลับกัน
เอาเทนไม่
สลับไอเทนบอดัมอ่ะเออไอ
1 2 3 4
สลับไอบอดัมกับเทนอ่ะ
ไม่ผิดหมดแก้ตัวไม่ได้หรอ
โอ้โห
1 2 3
รอดยากว่ะอย่างเงี้ยโอ้โหอะไร
ภาพมันคล้ายกันจังวะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
พระกูอยู่ไหนเนี่ยไม่มีโบสถ์ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ขมมัวไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่คือโคตรยากเลย
แป๊บนึง
หน้าผมถูกชัวร์เนี่ยบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งรีบตอบดิดู
เออไม่คือเราก็ช่วยคือถ้าเหลือคนท้ายเราช่วยกัน
เอ้า
ผิดหมดทุกคน
มันยาก
นี้เฉลย
ฮะอ๋อถูกซิวถูก
เออรอบ ยีเรียสลับกัน
เอ้า
พี่ห้าข้อคลิปสั้นนะพี่
โอ้โหคลิปสั้นจริง
คนท้ายไม่ต้องรีบเลย
ผิดหมด
1 2 3
อะไรอ่ะ
ไม่คือ
โอ้
แดนเดียวนะ ไม่ใช่วะไม่ใช่วะ
คนท้ายไม่ต้องรีบนะ
ผิดอยู่ดี
ยากจังวะ1 4 3 2อ่ะ
กูได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกระต่ายเอถูก
เอ้า
4 3 2เหรอ
ใช่ไม่คือตอนแรกผมนึกว่าลัมเบอร์สี่
เอ้า เอ้า
แต่ว่าเมื่อกี้รออยู่เผื่อผิด
เดี๋ยวพี่ให้บัตรเป็นชื่อเป็นรางวัลปลอบใจ
ได้อันนี้ดีดีดี
คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดได้แก่
ผม
กระต่ายเอ
เย้
0 คะแนน
และคนต่อไปคือชาร์ก1คะแน น
เย้
และน่าสงสารจริงๆนะคะ
เย
น้อง้ปูปูและน้องแอลมอนพีไม่ได้สักคะแนนเลย
เย
โบ้ว่าโบว่า
Can.